สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช.ศาลฎีกายืนลงโทษคุก เก้า ปี ยี่สิบแปด เดือน ศาสตราจารย์ประกอบ วิโรจนกุฎ อดีตอธิการบดีม.อุบล คดีทอดกฐินให้ทุนมิชอบ สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ข่าวสารจากปปช. ช่วง ปปช.เพื่อประชาชน ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ อ่านคำพิพากษา คดีกล่าวหาศาสตราจารย์ประกอบวิโรจนกุฎ อดีตอธิบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำ จัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ หรือเจ้าของทรัพย์นั้น และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดกรณีอนุมัติให้ยืมเงินสำรองหมุนเวียนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และอนุมัติให้กู้ยืมเงินสวัสดิการเพื่อการศึกษาแก่บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยโดยมิชอบ ศาลฎีกามีคำพิพากษาในคดีนี้ หลังศาสตราจารย์ประกอบวิโรจนกุฎ จำเลยฎีกา ว่าฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น พิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เป็นผลให้ต้องรับโทษจำคุกรวม เก้า ปี ยี่สิบแปด เดือน สนับสนุนโดย กองทุนปปช.สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สกิดปปช.โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า